ในทัศนะของปุถุชนทั่วไปเงินทองย่อมเป็นของสำคัญแต่สิ่งสำคัญในชีวิตไม่ได้มีแค่นั้นยังมีสิ่งที่สำคัญและสูงส่งกว่าเงินอีกเป็นอเนกประการในทัศนะของปวงปราชญ์ราชบัณฑิตทั้งหลายท่านกล่าวว่ามีสิ่งที่สูงกว่าเงินอยู่อย่างน้อย7ประการด้วยกันนั่นก็คือ 1. การได้เกิดมาเป็นมนุษย์ 2. การพบพระพุทธศาสนา 3. การมีกัลยาณมิตร 4. การมีความสุจริตเป็นนิสัย 5. การมีใจปราศจากริษยา 6. การมีเวลาให้แก่คนที่เรารักและ 7. การรู้จักสะกดคำว่าพอสิ่งที่สูงกว่าเงิน7ประการมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ 1. การเกิดมาเป็นมนุษย์ท่านถือว่าเป็นสิ่งประเสริฐที่สุดเพราะอัตภาพของมนุษย์จะมาพร้อมกับศักยภาพและโอกาสดีๆมากมายที่ศักยภาพของสัตว์ดิรัจฉานทั่วไปไม่อาจทัดเทียมได้สัตว์ดิรัจฉานเกิดมาในอัตภาพอย่างไรเมื่อตอนตายไปก็ยังเป็นสัตว์เหมือนเดิมอยู่อย่างนั้นส่วนคนเรานั้นเมื่อแรกเกิดมาเป็นคนธรรมดาสามัญแต่อาจตายจากไปในฐานะรัฐบุรุษของโลกนักคิดนักเขียนนักปราชญ์พระอริยบุคคลหรือนวัตกรผู้เปลี่ยนแปลงโลก 2. การพบพระพุทธศาสนาท่านถือว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐเพราะพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งเสรีภาพที่ไม่บังคับใครให้ต้องเชื่อและเป็นศาสนาแห่งสันติภาพที่ไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงในทุกกรณี ศาสนิกของพุทธศาสนาจึงเปี่ยมด้วยเมตตาและไมตรีจิตต่อทุกคนทุกชีวิตในโลก 3. การมีกัลยาณมิตรท่านถือว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐเพราะมิตรแท้ยามสุขก็ร่วมเสพยามทุกข์ก็ร่วมต้านยามเพื่อนประมาทคอยเตือนยามเพื่อนเลอะเลือนคอยห้ามปราม 4. การมีความสุจริตเป็นนิสัยท่านจัดว่าเป็นสิ่งประเสริฐก็เพราะคนสุจริตซื่อสัตย์โปร่งใสจะไม่ต้องทุกข์ใจเหมือนคนฉ้อฉลคนสุจริตย่อมมีชีวิตสะอาดวันนี้ก็มีความสุขพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องกังวลเข้าสมาคมไหนก็องอาจสง่างาม 5. การมีใจปราศจากริษยาท่านจัดว่าเป็นสิ่งประเสริฐเพราะคนริษยามักร้อนใจเหมือนไฟลนยิ่งเห็นคนอื่นได้ดียิ่งมีทุกข์ส่วนคนที่ปราศจากริษยาจะมีภาวะตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงยิ่งเห็นคนอื่นได้ดียิ่งมีความสุขเพราะตัวยกใจไว้สูงความก้าวหน้าของเขาจึงกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เรายิ่งอยากพัฒนา 6. การมีเวลาให้แก่คนที่เรารักท่านว่าประเสริฐนักเพราะเป็นที่มาของความสุขแห่งชีวิตทำให้ครอบครัวอบอุ่นมั่นคงทำให้บ้านกลายเป็นสวรรค์บนดินและ 7. การรู้จักสะกดคำว่าพอท่านว่าเป็นมงคลเพราะคนที่ไม่รู้จักคำว่าพอก็จะยังไม่พบกับความสุขเย็นชีวิตยังจะต้องดิ้นรนด้วยความทะยานอยากต่อไป ไม่จบไม่สิ้น ส่วนคนที่รู้จักพอ แม้มีไม่มากแต่ก็ยังหาความสุขพบ คมธรรมประจำวันนี้ก็คือ ความพออยู่ตรงไหน ความสุขก็อยู่ตรงนั้น